สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย กับช่องน้องหมวย มื้อนี้กะพากันมาอยู่ที่พฤหัสพี่น้อง คฤหาสน์ของเจ๊สายแดกเพิ่น พาพี่น้องมาชมข้าวเขียวพี่น้องเอ้ย ของเจ๊เพิ่นใกล้สิเกี่ยวแล้วแหละ ตอนนี้เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ย ควันเต็มเถียงเจ๊สายแดก บ่แม่นสิเผาเถียงกันแล้วบ่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น้ำมันบกไปเฮาตื่ม หม้อมันน้อยเด้ สบายดี
แม่น้องมินนี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง กำลังจี่ปลา
บ่าวขวัญคิดว่าสิกำลังสิเผาอัน
เถียง
เถียง ควันเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
อย่านะคะ ฉันยังไม่มีตังค์สร้างใหม่
ตอนนี้มีอยู่สอง สี่ หก เจ็ดคนพี่น้องเอ้ย ยังมาไม่ครบนะพี่น้อง
ทางไทยเนาะ
ทีมงานเขายังมาไม่ครบเลย แม่น้องมินนี่บ่ทันใจ
คันมาครบ
เพิ่นปิ้งเอง
เสียงปิ้งเลยคันมาครบ
เสียงยันซี่อยู่
เพิ่นว่าบ่ทันใจเพิ่น แต่ก่อนบ่าวขวัญเป็นคนจี่พี่น้อง บัดนี้เปลี่ยนแม่น้องมินนี่มาจี่แทน ใส่คำว่าจี่อะไรพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปิ้ง อันนี้ก็คืออิหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง สงสัยสิเป็นอิหยังเฮาก็ยังบ่ฮู้ดอก มีอยู่สองบ่อน
หมูน้อย
บ่าวขวัญบ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็คือ ซึ่งแล้วก็หม้อกระทะ แล้วก็เตาเนาะ
ส่วนแม่น้องมินนี่ว่านึ่งหมูน้อยพี่น้อง สิแม่นหรือบ่แม่นก็มาลุ้นนำกันว่าหมู
มาอิง หมูมีกระดูกบ่ได้นี่นะ
มาลุ้นกันเลยแม่พี่น้องเอ้ย
ถ่ายอยู่แล้ว เฮ้ย เอ้ย จังหน่อยเองมาเมื่อเฮ้ย
ว่าสิแม่นหมูน้อยจริงหรือบ่
กูลงมานั่งแล้วก็นั่งอยู่ได้เลย
แต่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 บ่แม่นหมูน้อยซ้ำพี่น้อง นี่คือนึ่งปลา เพิ่นว่าสิทำปลานึ่งมะนาว พี่น้อง พี่น้องสังเกตนี่ มึงปลานี่พี่น้อง ส่วนหนังไปแหละ เหลือแต่ซี้น
เฮ้ย ลืมคีบกิน
จนไหน ไพ่ตัวนั้นยังสะดวกยังอันนั้นยังสัตว์กว่านะ ไพ่ตัวนี้มันมีแต่ควันเลย
เอาตะเกียบมาเลยให้ปุ้ยหาไปตีว่าอันมันติดอยู่ไม่หีไม่เล็กย่าง
ปาดหนากินอะไรพี่น้องเอ้ย
แค่อันแค่จิ้มกิน
ขอบพระคุณแม่ทางเมืองนอกเนาะที่ เลี้ยงปลาทีมงาน เลี้ยงปลาสาวจ่อยกลับมาแล้วว่าซั่น กลับมาที่บ้านหลังสีเขียวหั่นแหละ
ดูมองอะไร
เลยเลี้ยงทีมงานก็ขอมุกขอบใจแม่หลายๆให้แม่
ไพ่ก็บอกไพ่ก็บอกเก่งคือเฮาได้ซิมกันหมู่
ร่ำให้แม่รวยเด้อให้ห่างให้มีให้สุขภาพเข้มแข็ง มื้อหน้าขอให้แม่มาเลี้ยงใหม่
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่ เลี้ยงซุมเฮาให้ได้อิ่มท้องพี่น้องให้ได้กินของแซ่บๆขอบพระคุณล่วงหน้า
ได้กินกี่คนมะ
เอ้า
ได้กินแล้ว
เอากับบ้านได้กินบ้านได้กินก็เลยขอบพระคุณล่วงหน้ากินแล้วสิขอบคุณเต็มๆ
เต้อีพี่ได้กินแล้ว
ได้ยินว่าช่วงนี้แม่น้องเดือนมีดราม่าพี่น้องเอ้ย
ดราม่าหยัง
ได้ยินว่าแม่น้องเดือนน่ะมาบันสูง กินแต่เช้าจนค่ำว่าซั่น
แม่นพี่น้องกินอะลี
แม่นอะไร
กินแม่นอะลีกินอะลีพี่น้องยอมหับ
เฮ้ย
กินเต็มที่พี่น้อง
ใส่แต่เกลือบ่เนี่ย
แม่น
ก็บ่ได้กินอย่างเดียวพี่น้อง
เอาเป็นนัวมาหายลงนั่งนี่
กินน้ำเห็ดน้ำ
นัว
อุปกรณ์กับเกือบเลยเขา
มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมีการดราม่า มันก็เป็นปกติ
กินทั้งเห็ดแหละ แม่นว่าไปถามไม่ได้กินบ่
อืม ถ้ากินทั้งเห็ด
เห็ดเยอะ <laughs> ตามไปเท้าพี่น้อง
เห็ดกินกินแล้วก็เห็ด
สังเกตหน้าพี่น้องสังเกตหน้าแม่น้องมินนี่
แม่เท้ากินแล้วบ่เห็ดเด้ เห็นหนาได้ไรเห็นหนาได้ใส่เห็นหนาได้ใส่
เตะกลับคืน <laughs> บรรยากาศก็ดีเลยเนาะบ่มีแดดเลย
เท้าไม่เท้าจะได้เกี่ยวกันเท้าไม่เท้าเอ้ย
บ่มีแรงเลยน้อง
ตอนนี้ครับพี่น้องเอ้ยกำลังครึมๆมาฝนกำลังสิตกพี่น้อง
จะได้มาเกี่ยวขาวเจ้าว่าจะก่อน
ส่วนหน้าเจไซแดงนี่
ขาวเจ้ามันออกแล้วไม่เท้า
ป้าพี่น้องเอ้ยเข่าออกเบิดเลย
ตรงนั้นออกแล้ว
เดี๋ยวออกบ่ลาย
ตรงนั้นเด้
ดูก่อนจ้าโอ้โห
เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องมีหัวจุ่มหัวพี่น้องเอ้ย
เท้าทางมันดีแล้ว มันมีสีม่วง เท้าค่ะอะไร
ตอนนี้
ปานบ่มีเกณฑ์มันก็เลยมา
กำลังเกิด
เลยติ
อีหยังขึ้นเฮากับบ่ฮู้ มีหัวจุ่มหัวกัน
ติดเล็ก ติดไปน้ำเลย
ส่วนน้องมวยเพิ่นเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้อง
คุมเตาตัวนี้
บรรยากาศดีอะไร นี่คือสิทำปลาหนึ่งมะนาวพี่น้องเอ้ย
เนาะ อะไรมันรู้มัน เอามาผับ ผับจะนั่งลุมบนหน้ามาเถิงเลย
คือบ้านนี่ก็ว่าคือพักกันสายมา
มีเสียงรถมาพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเสียงรถไผ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เสียงคุ้นๆ พี่น้อง เสียงคุ้นๆ เป็นรถผู้ใดเนาะมา เจ๊สายเพิ่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังหาสัญญาณอยู่ค่ะ
ได้ยินเสียงรถมา จักสิเป็นรถไผเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
จักผู้สาวบ้านใดดอก
จักผู้สาวบ้านใด
ก็ขอมาจะมา
อุ้ยพี่น้อง เจ๊บัววันพี่น้อง
สาธุพี่น้อง ขอให้เป็นเจ๊
มาเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊เพิ่น
ขอให้เป็นเจ๊เด้อ สาธุ
เพิ่นมาแต่ไสเนาะ เมื่อกี้นี่ลูกนำหา
เจ๊สายเนาะ ก็เจ๊เกาเหลายังบ่ได้มีอีกเจ๊หนึ่ง โอ้ย ขอให้เป็นสามเจ๊
ได้ยินบ่เจ๊
ฮะ
น้องมิดตามหาตั้งดนว่าซั่น
อ้าว ตามหาหยัง
เอากระถามน้องมิดก่อน ตามหาแต่เช้า เพราะว่าเห็นแม่ตาอยู่บ่ว่าซั่น
ว่าซั่น เว้าคือ
เอ้า บ่เชื่อ ถามน้องมิดกว่า
ทำให้หยัง
แม่ แม่เด้อ เป็นแม่
เออ แม่ไปบ้านเทิง
เอามีเบียร์
ยังเจ๊ เว้าใหม่ดู มีหยังเกาะ
น้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวย
ไปเอามาใหม่ควันมึงกะ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็อยากกินน้ำเก๊กฮวยเด้
แม่
พอได้เลี้ยง พอได้ล้างไส้ล้างพุงนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็
เจ๊สายออกมาแล้วเนาะ
เว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัย
ออกบ่
ยังบ่ทันออกเลย
คุณกบนะเนาะ
แม่
เป็นลม
เอาผ้าใส่ดำๆ น่ะ
ไปแบะเด้
เออ
ได้ยินข่าวดีว่าเจ๊สิขึ้นปากซองว่าซั่นมื้อนี้
โอ้ย สาธุ ไผสิฝากเงินมาให้เด้เนาะ <laughs> มีผู้ฝากเงินมาให้ก็ขึ้นแล้วเนาะ ปากซองนะ ไผสิฝากเงินมาให้นะ บ่าวขวัญ เอาคือเถอะเนาะ
ได้ยินว่าเจ๊บัววันเพิ่นสิขึ้นปากซองว่าซั่น
พี่น้องเอ้ย
พอดีบ่าวขวัญก็สิไปนำว่าซั่น
แนวใดก็ขอให้เป็นเจ๊เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้เป็นเจ๊ สาธุเนาะ บ่ได้ตามหลังเจ๊อันสายเพิ่น
มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาลุ้นกันสิเป็นไผพี่น้อง บ่แม่นตำรวจซะบ่
ตำรวจมาบ่ได้ย่อหับเลย
คือสมาเสียงดังแท้ ท่อรถกับพี่น้องเอ้ย
คันตำรวจก็บ่มีหยังผิดกฎหมายดอกพี่น้อง ชุมนุม
ชุมนุม
นั่นแหละผิดกฎหมาย ไม่ให้เธอแตกชุมนุมกัน
โอ้ย บุญปากบ่าวขวัญมีแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว สาวจ่อย ได้หยังมานี่ ป๊าด น้ำพริกพี่น้องเอ้ย แล้วก็น้ำ แล้วก็ปลาว่าพี่น้อง ปลาว่าก็มา
คือกินยาก็บอกกิน
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง คันว่าอาหารเกิดอยู่ไสก็ไป
อยู่ไสก็ไป
ไผบอกให้เขากินเขาไปกลุ่มๆ ฮอดบ้านนาโมง ออกมาแล้ววะ
ขออนุ
เบิ่ง
กิน
กลิ่นมาแฮงพี่น้องเอ้ย
กลิ่นมันแฮง
กลิ่นแฮง
ฮอดบ้านนาโมง
มาฮอดนี้ก็สิบ่ระยะห่างพี่น้อง บ่าวขวัญก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้ จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี